สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดแปด แล้วก็เป็นมื้อนี้มันเป็นการบอกลา ห้าแปดเก้า เนาะ <coughs> นะ ก่อนอื่นก็อันอัปเดตพลัง อัปเดตพลังกันหน่อยเซิร์ฟนี่ ห้าแปดเก้า ตอนนี้พลังเราอยู่ที่ เก้า ล้าน โอ้ นี่ไปเก้าล้านสามแสนละ สี่ดาว สามดาว โอ้ เต็มเบิดเลย โชนิกห้าดาว โบลอด ซุยริว เอาฟูบุกิ ว่ามีปัญหาฟูบุกิ ตอนนี้เราก็ ดัดพลัง มื้อนี้เฮ็ดภารกิจแล้ว แล้วเบิดแล้ว แต่ว่าพอได้เบิ่งโฆษณาเนาะ ซุยริวของเราอยู่ที่ สาม ล้าน มาเลขข่อยนี่กระจอกขนาด มาเลขข่อยนี่ บ่มีของ ของก็โอ้ย เกลือค่ะ เกลือเนี่ย เจ้าคิดว่าเบิด ไอ ดี ข่อยโจมตีเปอร์เซ็นต์มีอยู่อันหนึ่ง โจมตีเปอร์เซ็นต์นะมีอยู่อันเดียว ที่เหลือก็จักแม่นหยัง คนอื่นล่ะเขาได้ไปละสามสี่อันล่ะ ข่อยหยังเงียบกริบ มาเบิ่ง ของทองโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งอัน นั่นละ อันเดียว เบิ่ง ของที่ใส่ เอา เอช พี ความเร็ว จักเสี่ยวดาเมจมาได้ใส่ อันนี้ก็ใครอยู่ เอช พี เบิด <laughs> โจมตีจักอยู่ไส ของอะเด้ ปองม่วง นี่มีอันนี้ที่เป็นโจมตี ผลต้านทานสอง จักอิหยัง บ่มีหยังดอก ดัน เอาไว้ดันพลังอย่างเดียว อันนี้ก็เลย ปูบอมนี่ก็เพราะเป็นข้อปูบอมเนาะ ไปทีมดันพลัง ข่อยยังมันได้ย่อยอันนี้อยู่ เก้าแสนเจ็ด เบิ่งของข่อยนี่ ย่อยนี่มาใส่อันนี้ มันเดี๋ยวให้มันเดี๋ยวเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ ตรงนี้มันแปดสิบเก้า บ่เกี่ยวดอก มันอยู่นำโตมันพุ่นล่ะ มา บัดนี้มันอยู่ อันนี้เราอยู่อันดับ อันดับที่แปดเนาะ ภารกิจเราก็แล้วเบิดแล้วมื้อนี้ เมื่อวานนี้ไสวะ เดี๋ยวๆ เรียกคืน อืม กู้คืนทรัพยากร เมื่อวานนี้บ่ได้เข้า เมื่อวานนี้ หกสิบก่อน จ่ายไปก่อน อ่ะ ตัวดำ ซื้อตัวดำก่อนมื้อนี้ เอาอีกห้าใบ จัดไปอีกหกใบ ชูเหลืออีกสิบใบเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สี่ มื้อนี้วันที่สามแล้วเหลืออีกสิบใบทันอยู่ดอก สิบใบวันที่สาม นี่ก็ซื้อพลังงานก็ ห้าสิบสองเทื่อแล้วก็ซื้อนี่สองเทื่อ มา กินไหม กินไหมก็บ่ได้เล่น สองมื้อละ <laughs> มื้อนี้พร้อมจะได้เพิ่มร้อยซาวแล้ว เปิด ง่ายไปก่อน บ่มีเวลาเล่น บ่เป็นหยังดอก บ่ได้เล่นอีหลีเลย เบิ่งตัวละครที่ข้อยเลือกได้นี่ โกโลโกโซขนาด นะ บาดนี้ นี่แหละ ประมาณนี้แหละ กินบทขยี้ไป ชูเข้าไป ชุบ ฉีกกระชาก ดึงแล้วก็ฉีก ตูมเข้าไป ด้วงบันหุกอชูระ ชู ชู เรียบร้อย ตีมาไป เอาละวันนี้ ชู ฉีกกระชาก ชู ชู ชูเข้าไป ตูม ติดบยทวะ เอา บ่ผ่านดอกใครวะ มันเลือกให้เลือกอะตัวตัวกระจอกไอ้เรียวะที่เลือกได้ เกลวินมา นี่แหละ มา มังดู โซนิกฝังสีเงา เลือกโซนิก ชู ดาเมจแบกได้อยู่สวย ลูกติวายุสลาตัน ชูเข้าไป อันนี้ดินกันจะมาเลือกมาเล่นกันได้นี่ เน้นตัวที่มันได้เหรียญหลายๆนี่ เหรียญสี่ร้อยนี่เห็นปะ มาเบิ่ง มองแรกนี่ แลกได้นี่ แล้วจะเสียเลือกเอานี่บ่ อันนี้ข้อยก็สิเลือกเอานี่แล้วสามร้อย ฐานที่สองเนาะ ของรางวัลเป็นเศษคิง โอ้ ผู้ใดเอาคิงก็หวานเจี๊ยบ ผู้ใดเอาเศษคิงเนาะ รูป อ๋อ รูปเกียโล อันนี้ก็รูปอันนี้ อันนี้ไอ้ อิหยังเกาะ เขาเขาอิหยังเกาะไอ้ ส สกิน เออ คอสตูมซั่นดอก คอสตูมเกริว ผู้ใดมีก็ ผู้ใดว่างก็แลกได้ นี่ ตัวที่ต้องการนี่ ตัวคืนค่าอยู่ชั้นที่สาม คิงอันนี้ก็แลกได้อีก อ่ะ ชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่เป็นของแดง นี่ สมควรที่สิมาแลกเอา แล้วก็นี่ อันนี้ก็สมควรที่ ที่สิเอานี่ อุปกรณ์กันนี่ เทศดาวม่วง แล้วก็หก อันนี้ตัวเพิ่มพลังเลยนี่ พันสองนี่ อันนี้ก็ไว้ถ้าซุ่ม อันนี้ก็ไว้ถ้ารี อันนี้ก็ได้นี่ แต่ว่าเป็นเศษอันนี้นะ ตัวนี้ก็หาได้อยู่ การอัพดาว แล้วก็ตัวนี้แนะนำเนาะ นี่ก็ไว้ เดี๋ยวไว้ถ้าว่างๆแล้วค่อยสิมาเล่น วันนี้มาเฮ็ดคลิปก่อน วันนี้เราก็สิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ บ่มีหยังเฮ็ดแล้ว มันมา มาแต่เช้า เราก็สิอันนี้ ตบคิงur เออ นี่ล่ะ นี่คือทีมของเรา บ่แม่นเว้ย ตบทีม ตบคิงบ่ได้ทีมนี่ แล้วก็เป็นตัวนี้ โอเค นี่คือทีมของเราที่ตบตีชาวบ้านเขาไปทั่ว เออ มา บัดนี้ ใครล่ะ ใครมีคิงบ้าง ขอดูชมหน้าหน่อย เอา ตำนานหนึ่งคน ตำนานคิงยัว อ้าว กาฟิลบ่ เสามมือแล้วกับพิวก็เลย ไปวันสามวันแล้ว มา ตบ คิงur กัน ไป ถ้าก็สิเล่นเซิร์ฟนี้ละ ค่อยสิมีเวลาเล่นจักหน่อย เอาล่ะบาดนี้ โซนิกฝังสีเงา ชุบ นั่นละพิธีศพไร้ญาติ ชูเข้าไป ฮะไล่อันตีไปบาดนี้ ชูเข้าไป เอาละบาดนี้ ฝังสีเงา ชูหลบหลีก สับหน้ามือมีดขุมนรก ชูเข้าไปนี่ละ <coughs> ใส่ทีมนี่ละดีละลิ้นลิ้นค่อยเพิ่มให้คิง ชูเข้าไป มาบาดนี้ ของแท้ ชูเข้าไปเหลือครึ่งหนึ่ง คิงฮิวมาอีกเสียงแห่งความหวังเสียงแห่งความสิ้นหวัง <laughs> อ่าสิบหลอดแล้ว โอ้มือมีขุมนรกชูสับลาสองล้าน เอาได้บาดนี้ หมัดมังกรเหินนภาเหยียบหน้าขึ้นมาชู สิบหกหลอดบ่หัน เหลือสิบห้าแถวหลังไปอีกอีกสามสิบเอ็ดล้านถ้าสามสิบสองล้านแถวหน้า หาย ไปสาม อสรพิษจู่โจมฟิวเข้าไปเรียบร้อยสตันติดโลไป คิงเอนจิน ชุชุชุ ตูมขึ้นนะ เอาฮิวบ่ เอาละปะนี้มาเลยจู่โจมกระทืบโลงไปชูชูเข้าไป แล้วอยู่แปดหลอด <laughs> บากูสั้นแล้วอยู่สองหลอดชูเข้าไป เอาละปะนี้ตีธรรมดามา เอาเทื่อที่สองฮิวมาอีก โอ้บ่ฮิวเว้ยมันบ่เข้าบ่รอดเนาะคันบอลตีก็บ่ฮิวเด้ มา ฝังสีเงา ชูเข้าไปเหลือครึ่งหนึงหลอดขาว ฝังสีเงาไล่แบบไล่อันติชูเข้าไป มือมีดคุมนรกฟิวตูมเข้าไป เฮ้ยยังไหว เอาละปะนี้ ฝังสีเงาพิธีศพไร้ญาติชูเข้าไปติดโล เอาคิงเอาซับไปอีก ซับหน้ามาเลยคอยชูเข้าไป คิงฮิวเลือดขึ้นมาตึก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 เสียงแห่งความสิ้นหวัง <laughs> นะ ซับหน้ามาฟิวชูเข้าไป เพิ่มมาจากหลอดนะ อ้าวหน่อยเดียวนึงบ่ หมัดมังกรเหินนภา ตูมเข้าไป คิงบ่คิงบ่ มีคิงบ่เหลืออยู่สามหลอด เอาละบัดนี้อสรพิษจู่โจมจูด แลนกายฟิวสตันในพร้อมหกล้านแปด มามาเลยจู่โจม ชูชูเข้าไป ตีไปอีก ตีไปอีก เอาละบาดนี้ สับหน้ามาละ ฝังสีเงาพิธีศพไร้ญาติ ฟิวโจเข้าไป เอา ไอ้ยังหนายังหนายังยามยังมึนสับหน้าไปอีก เอาไปเลยไล่อันตีมาสับชูเข้าไปบ่เป็นหยัง เอาละบาดนี้หมัดมังกรเฮินนภาเหยียบหน้าขึ้นมาชุบ ตูมไปอีก อีกหนึ่งครั้งติดโลบหายไปเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการตบ คิง ur ไปแล้วครับ